หลุดมาได้ไงวะ เดี๋ยว
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
เดี๋ยว นั่ง
เกาะบนหลังคาก็ว่าเหอะ
นั่งโซอี้ประธานเฝ้าห้องอยู่ มาได้ไงวะ
เกาะบนหลังคาก็ว่าเหอะ
พี่นิกิสบายดีครับ
อะไร โอ้โห คิดถึงหลาม
คิดถึงเหลา
คิดถึงฉลาม เดี๋ยว
เหมือนเหมือนพี่กับผมมาสวนกันนะ ผมมารอพี่พี่ก็ไม่มา
ฉัน ฉันอะอื้อหือเธอหายไปนานเกินไป
ฉัน
เธอหายไปไหนมา
พี่นิกิเขาหนีพี่ฉลาม พี่นิกิหนีพี่ฉลามใช่ไหม
อะไรนะ
อ๋อ
ไม่ได้หนีไม่ว่างคิวแน่นอีเวนต์
อหย่างวะ
แค่
แน่นสองอีเวนต์ติดกัน ง่วงไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
เห็นมีคนมาฟ้องผมว่า ว่าพี่นิกิสบายดีแล้วตอนเนี้ย
ว่า โอ้สบายละสถานสถานะชัดเจน
ใช่ไหมพี่
my friend สถานะชัดเจนแล้ว my friend ไม่ให้เป็นน้องชายด้วยขี้เกียจดูแล เพื่อนพอ
My friend
เออ my friend พอน้องชาย
ไม่อยากเป็น my friend
ไม่ต้อง
เดียว
ว่าพี่โก้ส่งผิดแล้วนิกกี้เพิ่งขึ้นมาพี่ส่งผิดห้องแล้วพี่โก้
วินาทีสุดท้ายอ่ะ
ก็นั่นในร้านเลย
พี่นิกิสบายดีผมก็ดีใจเนาะ
เออสบายสบายแต่ภายนอกอะค่ะ ภายในมัน ภายในยังต้องการเติมเติมค่ะต้อง
หลาม ก็เมื่ออาทิตย์ก่อนไงนิกิไปเดินตลาดไปเจอแห้วกินแต่แห้วตอนนี้แห้วหมดตลาดแล้วเลิกกินแห้วแล้วอ่ะ
โอ้ เออเมื่อไหร่ไหนคุณคุณเจ้าของร้านสดน้ำแห้วเมื่อไหร่จะมาต่อ อี พี สี่ฉันคะ ฉันปล่อยคอนเทนต์แล้วนะคุณต้องเปิดร้านแล้วนะ
เอ้า ที่ที่บอกซิตี้ว่าเดี๋ยวนี้นิกิกินมันเทศแล้วไม่กินแห้วแล้วอะ
คลิปพร้อมยิงแล้วนะ กินมันเถอะ
กัด
เจี๊ยบเลย
กัดพี่พิมพ์ไว้กัดอ่านไว้ฟังหน่อย
หมดเมื่อกี้เลยเนี่ย
ไปเต๊าะกันมา
เอากันไป
เขินจนตัวบิด
เขินจนตัวบิดสุดท้ายจบที่พี่น้องเออ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวขออัดคลิปก่อนเอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยเอาเสียงเอาเสียงฉลามเอาเสียงฉลามขอคลิปนึง
ไม่เอาไม่เอาเสียงกัด
เสียงฉลาม เอ้ยมันต้องมันไม่เอาเสียงฉลามแล้วประชดดี
ไม่เอา
เอาแล้วสาม
ไม่เอาพี่
อย่าอย่าเขินดิ
ไม่เอาพี่นิกกี้พี่นิกกี้
แต่ที่ที่หลังชี้อย่างเงี้ย
ลูกพี่อยากไปเที่ยวเปล่า
ไหนอะซิตี้ขึ้นมาอ่านหน่อยซิตี้อยู่ไหนอะจอมันเล็กอะไม่รู้ใครอยู่มั้งเนี่ย
ฮะ
เสียงวิซิตี้เนี่ยวิ
ครับครับ
พี่โก๊ต
ซิตี้กับฉลามอะเสียงขยี้ดิ
ครับ